อ่าสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าครับบ่ว่าเศร้าแรงครับ คุณโชคนี่เป็นคนขยันครับ ทำงานอยู่เทศบาล อาศัยเวลาว่างครับเสาร์อาทิตย์ยามมื้อแลงแน่ หาหญ้าให้งัวครับ โอ้สุดยอดเลยครับฝีมือ บางแน่ครับอ้าวสวัสดีโชคสวัสดีโชค
โอ้ดีครับผม
ครับ อันตอนนี้โชคมีงัวจักตัวฮะ
โอ้มีเจ็ดครับ
เจ็ดตัวเนาะ
ครับผม
มีตัวแม่จักตัว
อ่าตัวแม่หกครับ
หกตัวเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวผู้ตัวเดียว
ครับ
อัน คือจะขายอยู่บ่งัวก็ได้
อ่าคันได้ราคาโดนใจ
ในราคาก็สิขายเนาะ
ขายกันนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่างสิพาไปเบิ่งงัวเพิ่นครับเมื่อนี้เบิ่งหญ้าก่อน โอ้ฝีมือในการตัดครับพุ่นน่ะ เป็นกองเป็นกองเลี้ยงไล่เลยครับ โอ้ยังมันแรงกันพุ่นน่ะมีรถมาใส่พร้อม อันใส่เครื่องได้ตัดเนาะ
ได้เครื่องครับผม
อันนี้เป็นป้าเขาบ่นี่
เขาครับนาครับ
เป็นเขากับหญ้าเนาะ โอ้ยครับ ใส่ตะกร้า แข็งแรงเลยครับโชคนี่ สูงร้อยแปดสิบกว่าครับ แข็งแรงเลย นี่แหละโชค ลูกพ่อใหญ่เสียทายครับ พุ่นนะครับ ผมนับกันได้หนึ่งกองสองกองสามกองสี่กองห้ากองหกกอง สิบสี่กองครับ เอาสั้นๆโชคมือนี่ มันคำแล้ว
ครับผม
อ่าอยู่ดีมีแห้งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม